แม่น้อยซื้อ ชีสสองก้อนนะคะ ให้แฟนแม่พินก้อนหนึ่งให้พ่อไหย่ก้อนหนึ่งแม่น้อยซื้อให้เป็น ของฝากแม่ อันแม่พินมาเป็นหมู่แม่ไหย่น้อยเนาะแม่น้อยก็ได้ซื้อเป็นของฝากให้แฟนแม่พินนำนะคะ ก็กินเหมือนกันค่ะ อันนี้มันเป็นชีส เขาบอกว่ามันเป็นชีสไอ้นั่นน่ะ แก มันแบบอะไรวะ อะไรวะ เนชั่นแนลเหมือนชีสไอ้ธรรมชาติอ่ะ
อืม
กิโลหนึ่งเท่าไหร่ ถ้าคิดเป็นเงินไทยก็ 2,000 กว่าบาท ไอ้ตัวนี้ครึ่งโลนะเนี่ย
อืม
ก้อนละครึ่งโลเออไม่เป็นไร ให้แบ่งกันไปนะจ๊ะแล้วก็แม่น้อยไปซื้อเบียร์ถ่ายลงมาสิคะเบียร์ เอาสมองไม่มีมาคะ ซื้อเบียร์มาเพิ่มอีกสองลัง อันนี้ฝากให้ตานะแก รับด้วย
จ้า จ้า
รับด้วยสี่มืออยู่ไหนคะ ไม่รับเดี๋ยวบัวใส่กระเป๋าเดิมนะ ฝากให้ตา
จ้า
อันนี้ก็ให้พ่อไหย่
จ้า ขอบคุณค่ะ
ดูคลิปสิคะ